เฮ้ยคนดูครับคือวันนี้พี่จะมารีวิวรถที่บ้านพี่หายไปเลย3 วันไม่ได้ลงคลิปหายไปไหนนี่ครับมันมาอยู่กับเด็กเหี้ยพวกนี้ เฮ้ยรถกระโปกพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยพี่ลองมาละ
เอากับกูไหม
ไม่ได้หมดเลยพี่
มึงเก๋าเหรอ เอาเลย กับพวกมึงนะกูคันนี้ก็ได้ โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีพี่น้องชาวไทยสายยุโรปสำหรับหลายๆคนบอกว่าทำไมพี่ถึงใส่หมวกนะครับ พบกับสจวันอินฟินิตี้แบงค์เพราะว่าพี่แบบเข้าแก๊งทัวร์จีนครับพี่อายคน พี่ก็เลยใส่ก่อนแล้วก็พี่เป็นเขาเรียกว่าขี้กากเต็มไปหมดเลยครับเพราะว่าพี่ชอบด่าแม่เฮียเฟรมอะครับลูกใหญ่
เฮ้ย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 
อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยคนดูครับคือวันนี้พี่จะมารีวิวรถที่บ้าน พี่หายไปเลย3 วันไม่ได้ลงคลิปหายไปไหนนี่ครับมันมาอยู่กับเด็กเหี้ยพวกนี้ เฮ้ยรถกระโปกพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยพี่ลองมาละ
เอากับกูไหม
ได้หมดเลยพี่
เอา
มึงเก๋าเหรอ
แล้วก็ได้หมดเลย
กูอยากเจออ่ะมึงเดิมพันด้วยอะไร
พี่ไปเอามาเลย ฮะเดี๋ยวผมโดดน้ำหลังคลองอะไรโดนพี่
เฮ้ยถ้ามึงแพ้มึงโดดน้ำหลังคลองไหม
น้ำหลังคลอง
คลองน้ำหลังบ้านกูเนี่ยเอาแบบ
เอาซุปเปอร์อันเป็นเพื่อนด้วยนะ
เออได้
ซุปเปอร์อัน
ไปบวกกันเลย
เอาอย่างงี้ไม่ต้องหลังคลองเอาตรงนี้เลย
ฮะ
เนี่ย
โอ้
คลองน้ำเน่าเนี่ย
โห
เอาหลังคลองดีกว่าพี่
เอาหลังคลองดูดีกว่า เอ้ยโอเคครับคุณดูก็เดี๋ยวพี่จะมารีวิวคันนี้นะครับเป็นรถของน้องแชมเปี้ยนทำมาจากที่ต้นลงกลึงครับเอามา service ใหญ่ที่เราทำอะไรไปบอกเข้าไป up size ลูก
up size ลูกแล้วก็ จูนขึ้น dyno ใหม่ by สจนัมเบอร์วัน
นะครับผมแล้วก็มึงลืมปรับ cam เปล่า
แล้วปรับ cam ด้วยครับ
ปรับ cam เอ็กจุงเนอร์
ปรับ cam เอ็กฟิตจูนเนอร์
หรือรู้จักเอ็กจุงเนอร์ไหม
ครับนั่นแหละพี่
อย่าลืมไปโหลดแอปมาใช้กันนะถ้าอยากได้แอปที่แบบว่ามันมีเยอะๆก็ เสียตังค์เหมือนกูอ่ะกูก็จะแบบเก่งก็จะเก่งเหมือนกูคือกูไม่ได้แอป
แล้วรถก็จะแรงเหมือนผมอะที่ว่าผมไปแดกหมาแดกใครมาทั่วแต่ทั่วอะไรแต่พี่อะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
นี่นะถ้ามึงจะแดกกูได้นะไอ้แชมป์มึงจะต้องมีประมาณแบบเหมือนก้าวหางจิ้งจอก
ทำไมอะพี่
มึงถึงจะแดกกูได้
ยังไงผมก็แดก
กูเนี่ยยืนอยู่บนฟ้ายืนมองลงมาเห็นมึงยืนทำอะไรก็ไม่รู้แบบว่า
ผมเป็นก้อน
พี่ผมอยาก
พี่อยู่บนฟ้าผมเป็นก้อนเมฆอะ
อย่าดอกูเหยียบก้อนเมฆอยู่ไอ้ควาย มาดูครับ
ผมยอมพี่ก็ได้
โอเคคันนี้ก็เป็นรถไอ้แชมป์นะครับก็มา up เครื่อง service ใหญ่นะครับแล้วก็นั่นแหละวัด cam ส่วนในคันนี้
รถกากพี่รถกาก
เด็กกระโปงเป็ด
รถกาก
ไม่คนขับเขาหนักโพด
คันนี้ step อะไรบอกคนดูไปเฮียที่จะหลุด
เอ้ยอุ้ย
70ชัก7
บอกครับคันนี้เป็นสเต็ป66ชักเกต4วาล์วครับ
อ้าว
เอ้ยฝาสูบสั่งของใครมาใช้บอกไป
สั่งของสจนัมเบอร์วันมา
กูไม่มีหรอกกูก็พูดไปงั้นแหละ
เออไม่ก็เซตโดยพี่ไง
เฮ้ยคนดู คันนี้เป็น6ชัก7ตอนนี้ม้าจาก41เหลืออยู่39เพราะ41เนี่ยไม่มีปัญญาขับ
ขับไม่ไหว
ไม่ไหวก็เลย
คนขับอ่อนเกินไงพี่
ทอนลงมาคนขับมันอ่อนก็เลยทอนลงมาให้เหลือ 39.4 ใช่ไหม
ครับ
คันนี้เท่าไหร่
ใช่
38
8
38 38 กว่าคันนี้39กว่านะแล้วก็ได้ข่าวว่ามึงโดนเขาแดกจริงไหม
จะแรงกว่าด้วย
จ ครับ
แล้วมึงโดนกูไหม
โดน กี่คันพี่
ยังผมยังไม่โดนพี่เลยยังไม่ได้ไปขี่แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมทำก่อน
เอ้ยพี่ โดนกี่คันมันถามโดนกี่คันเนี่ยมันถามโดนกี่คัน
โดนกี่คันโดนกี่คัน
อันนั้นมันยุให้ผมใส่ท่อโมโนทูไปขี
โอ้มัน่ก็ห่างมันทุ่งเหมือนเดิมแหละลูกพี่
โอ้
เฮ้ยพี่ท่องโมทูก็แรงทำแรงแต่ลูกพี่ไม่ถึง
ย ท้ายมาแรง
พวก
ไง
เออลูกไม่ถึง
มึงเอากันสักรอบไหม
เดี๋ยวใส่กันเลยดีกว่าเนี่ย
ได้พี่
เอาเดี๋ยวให้จัดให้สักรอบมึง
มันจะลงอันนี้ไหมล่ะ
เอ้ยนั่นแหละก็เป็นรถของน้ำเสียมา
ไปเรื่องของน้ำเสีย
โอเค
คันนี้ก็เป็นรถของพี่เกมเบบี้เบฟนะครับก็สำหรับพี่เกมครับพี่เกม
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใจเย็นใจเย็นนี่
อันนี้รถนี่เสียอันเสียอัน
หลายๆคนบอกว่าอยากจะดู EP 2สำหรับการเล่าเรื่องพี่เกมแบบรายละเอียดเลยพี่บอกเลยว่าอีกไม่เกินอาทิตย์จะปิดคดีแล้วนะครับก็เดี๋ยวพี่จะมาเล่าให้ฟังจะมาชี้แจงทั้งหมดนะครับเพราะตอนนี้อยู่ในรูปคดีเราไม่สามารถพูดอะไรได้นะครับแล้วก็พี่ได้ไปวัดถนนไปทุกอย่างนะครับเดี๋ยวอาจจะมีภาพประกอบแต่ไม่ต้องประกอบหรอกเดี๋ยวก็รอนะครับให้มันจบคดีความไปก่อนนะครับเราก็ต้องช่วยเหลือทางเพื่อนฝูงเราไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนี้ก็เป็นชุดสีเจ้าฟีนิกซ์นะครับไอ้เหี้ยนี่ไป take off ต่อเข้ามา take over เข้ามา
จากที่บางซิพี่
จากบางซิปรอแซลุนะครับก็บางซิปรอแซลุไม่ได้มาด้วยมันไปแซลุอยู่นะครับผมก็
ไปติด <laughs> ใช่พี่
ฝากด้วยสำหรับคันนี้ step อะไรบอกคนดูไป
6677พี่
4 วาล์ว
ใช่พี่
ทำที่ช่างก168มานะครับก็
ได้ประมาณ36ตัว
36ตัวแล้ว
อันนี้ ติด
ตอนนี้ ช่างไหนบอกเข้าไป
สจโนวันพี่
กูไม่ใช่ช่าง คือกูเป็นคนที่ทำรถเนี่ย คือกูเป็นคนทั่วไปไงอันนี้ขอคิงหน่อยนะเป็นคนทั่วไปที่จะทำรถมาแดกช่างอะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
นี่
มันเหมือนของเล่นอะมันจะเรียกว่าเราว่าช่างไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นของเล่นอะคือพี่แบบไม่แอคอะเครื่องกลึงกูเนี่ยคนอื่นซื้อ200,000ไง กูซื้อ7 ล้าน
พี่ซื้อกี่บาท โอ้7 ล้าน
ข้างในกูเนี่ยพวกเฟืองเป็นทองคำหมดเลยนะ
พี่เอายังอ่ะเอายังอ่ะ
เรื่องจริง อะไรเฮ้ยใจเย็นดิ
ไม่
คันนี้ก็674 วาล์วส่งงานอยู่ที่กี่ม้าบอกไป
39.4พี่
39.4
ทอ31
ตอน40ขี่ไม่ได้
ขี่ไม่ได้พี่
ต้องเอาลงมา
<laughs> ลงมาเดิม
เหลือ 39กว่าโอเคก็เอ้ยเอางี้ขอฟังเสียงหน่อยขอฟังเสียงคันนี้หน่อยดิติดเครื่องดิ ติดเครื่องหน่อยดิแบบเป้าเป้าหน่อยเป้าอ่ะ
ตรงนี้สตาร์ททางอยู่พี่
เออ เวท อะไรนะ
ฮะ
ฮะ
ไม่ได้ยินเลยเนี่ย
พูดที่อะไร
ฟันพี่เหลืองฟันพี่เหลือง
ไม่รู้
อะไรนะ
ฟันพี่เหลือง
ฟันเหลือง
เอ๋อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟันเหลือง
ไอสัตว์กูอ่ะ3 เดือนกูแปลงทีนึงไอเหี้ยกูประหยัดจะสีฟันช่วยแม่ไอเหี้ยพวกมึงทำอะไรเพื่อพ่อเพื่อแม่มึงบ้างมึงจะเอาไหม3-1มึงเอากูไหมตัวต่อตัวเนี่ย
เอาปะล่ะ เอาไหมล่ะ
เดี๋ยวกูสอกฟันหน้าแม่งเลยเฮ้ยขอเสียงคันนี้หน่อยติดเครื่องนะ
ได้เลยครับเราต้องถอยเกียร์ก่อนนะครับ
เอ้ยโชว์ step เวลาสตาร์ทเครื่องสตาร์ทมือไป เป็นการ save ไดนะครับ save ได รถมึงมีแรงไหม
มี
ขอเบิ้ลขอเบิ้ล เฮ้ย มาดู อะไรของมึง
ก็แก๊สพี่มันจานไง
ระบบกองแก๊กระบบกอง
มันจานไงก็แก๊ส
เอาเหมือนจาน
คือเวลาขี่ปั๊บมึงคิดว่ามึงมาว่าปั่นจักรยานอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ออกกำลังกายไปในตัวลดหุ่น ไอ้เหี้ยมันหลุดได้ไงวะ
เฮ้ยแล้วขอฟังเสียงคันนี้หน่อยครับว่าเป็นยังไง ติดเครื่องดิ ไอ้เหี้ยหลุดไปดิ มึงไหวไหมเนี่ย
เปรี้ยวยัง
เออ
อันนึงดิหาจังหวะอยู่
ไม่คือร่างกายมึงไหวไหม
ไหวโด
มึงหนักเท่าไหร่เนี่ย
ผม 59ให้เหลือ
59กระจอกอ่ะตัวเบาอ่ะแล้วตัวแบกดักไปแบก ออกตัวให้ดูหน่อยได้ไหม เอาแบบออก คือเอาแบบไม่หงายอ่ะ รถไอ้เหี้ยนี่แมวถนนเลยว่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย ต้องลดแรงม้าลงอีกสจต่อไปเรียกว่าแชมเปี้ยนสายป่าดีกว่า เห็นป่ามาแล้วไปแล้วจ้าเย่เข้าป่ามาเลยเฮ้ยดับได้แล้ว
จะมุดแล้ว
รถมึงอ่ะมันกระจอกเกินไปนั่งไงทางออกเดินไป เฮ้ยไอ้อันมึงโชว์ดิ
ออกไม่เป็นลูกพี่กลัวหงายพี่ชูไหน
เนี่ย
กูเหรอไม่
เออ
พี่ละ
ไม่พี่เรามีตัวเต็งเราอยู่ นี่
ช้างซิ่ง
ไอ้สิเอา
ช้างซิ่งครับ
เฟรมนี่
เฮ้ย
มาเร็ว
ช้างซิ่งช้างซิ่งออกหน่อย
ไอ้เฟรมมึงออกตัวโชว์ดิ
ยังไงท่อง
เฮ้ยตรงนี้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  เฮ้ยเฮ้ย สีกูอยู่นี่เฮียมาดิ อย่าเบอร์เลย ใจดีๆนะ
เฮ้ยคือมันละตังมันจะรอดแล้วมั้ย
เอาเดี๋ยว
ลงล่องพอดี
เรียกว่าออกตัวขี่ไปตลาดก็ได้ถ้าออกอย่างเงี้ยเฮ้ยมึงไม่ไหวเหรอ
อ๋อเดี๋ยวลองดูพี่
มึงจะยกล้อไหม
ไม่ยกพี่
ชัวร์เปล่า
อันมือ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
คาเกียร์
อันมือระเบิด90องศา
ยายข้าอยู่
พอเลย
ไม่ผมกลัวปล่อยมันพุ่งไงก็เลยกำก่อน
กับพวกมึงนะกูคันนี้ก็ได้ เนี่ยมึงดูวิธีการออกตัวด้วย
ไอ้นี่มัน110แคมท่อในตำนานเลยพี่
ใช่ มึงจะมาแบบว่าอึกอึกอักอักเฮียอะไร
เอาดิ
นี่
มึงต้องแบบว่าดูนะวิธีการออกตัว มันต้องอย่างนี้ แอคหน้าก่อนอันดับแรกนี่กูจะสอนแอคหน้า มาเถอะมองคนบอกมาบอกลายดิหนุ่มมาบอกลายดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยสอบทุกเกียร์เลยว่ะไอ้สัส
อย่างนี้ให้แกไปซื้อกับข้าวพี่เกียรติดีกว่า
เอ้
โอ้โหเสียงเบรกนี่แบบว่าดีจิต
ย
นี่โอเคเอา
เข้าใจไหม
เข้าใจอยู่
การขับมันต้องทิ้งคลัตช์
อ๋อ
มึงจะมาโบโบโบเฮียอะไร
เอาทิ้งคันไม่ก็หงายดิ
คือมึงไม่ไหวไง
โอ้โห
ไหนไหนให้พี่แบงค์ลองออกให้ดูอ่ะ
ครับ
ดูสิ เออ พี่แบงค์ออกให้ดูสักรอบไปอ่ะ
ลุง เขาโทรมาธุระพอดี เฮ้ยคนดูครับก็สำหรับวันนี้พี่มาบอกแล้วว่าไอ้3ตัวนี้นะครับมันมาเฝ้าอยู่พักโตนะครับแล้วก็มีในเรื่องของลูกค้าชลบุรีแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเพราะว่าเขารีบใช่ไหมลุง
ครับ
ครับใช่เมื่อกี้เราออกมายกรถกลับละ
มาถึง
<laughs> ไม่ได้ร่ำได้ลากันเลย
เพราะว่าเขา ใช่เขามาหลายวันก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็ให้เขาเอากลับไปคันนั้นส่งงานไป 38.5 ตัว6จาก7เขาบอกว่าไม่ขอเน้นมากพี่ขอขี่ทนๆเป็นฝาโคโซ่
ครับ
ครับ 38.5 torque 30ได้มั้ง
ใช้เวลาไปกี่วัน 30.8
5 วันนะพี่
ท็อป
จริงๆแล้วประกอบเครื่องอะนะวันเดียวเลย
วันเดียวเองอ่ะ
ถ้าเราทำอะไรกันจริงๆอ่ะวันเดียวแต่ว่าเรารอคอลีดเนี่ย4 วันคอลีดจากประวิตรอ่อนศรีอ่ะ
อุ้ย
วิทย์รามอินทรา
ใครนะ
4 วันคอลีดแม่งโคตรนาน
ผมก็อยากเจออยู่ช่างวิทย์เนี่ยเพราะว่าแรงๆอะไรเงี้ย
รอ อยากใส่ปะ
ผมก็อยากใส่หน้าแกอยู่
<laughs> คอลีด4 วันมึงคิดเอา
นั่งรอแกจน
ฝากถึงด้วยนะประวิตรอ่อนศรีทริปเชียงใหม่เราต้องเจอกันในลุงเขาก็ไปนะ
ใช่
ถ้าไม่ไหว4 วาล์ว57มาก็ได้
อ่า
ได้ทุกเวทนะก็ใครอยากได้ก็ติดต่อช่างวิทย์แต่ว่าก็บอกให้เขาแบบส่งด่วนให้อย่าเสือกไปส่งมั่วซั่วนะรอนานแล้วก็คณะก็ส่งงานไปแล้วแล้วก็มีในเรื่องของ 57ที่เครื่องระเบิด
ครับ
เครื่องระเบิด
service แล้วพี่
ก็เสร็จไปแล้ว
เรียบร้อยพี่
แรงหรือเปล่า
แรง น่าคันน้ำเงินอะไรถึกอะไรน่าจะโดนอ่ะ
โอ้ มันขิงกูไอ้เหี้ยช้างแล้วคันน้ำเงินไอ้ช้างโดนไหม
คุณโดนหมดแล้วผมว่าดูทรงไม่เหลือสีน้ำเงินน้ำเงินไม่ค่อยแรงหรอก
ผมแล้ว ระวังโดนท้ายระวังโดนท้ายนะพี่
คนดูแล้วก็ยังไม่พอนะบักเถิกก็สลับแข้งตอนแรกที่ว่ามันเครื่องแตกใช่ไหมแล้วเราไปเอาแข้งของคำผานมาแล้วก็สลับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เครื่อง12ตัวจบงานไป7ตัวแล้วอีก5ตัวจะเป็นยังไงรอชมเดี๋ยวจะให้ลุงเอ็กซ์
ครับ
ทำรถลงช่องแกด้วย1คันแล้วก็
เป็นรถอะไรก่อน
เป็นรถ Exciter
พิเศษขนาดนั้นเลย
พิเศษเพราะว่าเราจะทำรุ่นแข่ง เดี๋ยวจะให้ลุงเอ็กเขาถ่ายลงคอนเทนต์เขาก็คือยกให้ไปแล้วคันหนึ่งเดี๋ยวคันนี้ให้ทำอีกคันหนึ่งเพราะว่าไอ้มอสมันเซียนเฮียแล้วมาถึงปั๊บแม่งเดิน
จัดการไหมจัดการ
จัดการเลยเดินอึดอัดอึดอัดอึดอัดกูเป็นเฮียอะไรพี่มีอะไรผมทำไหม โอเคมอสจัดไปแล้วก็ของลุงเอ็กเนี่ยเดี๋ยวจะให้ใครเนี่ยรอชม Engine 2 เยอะ Engine 2 เขียวอีเดี๋ยวไปรอดูที่ช่องลุงเอ็กเพราะว่าตอนนี้เครื่องได้ทำการเซตโดยสจทุกอย่างประกอบวัด cam ทุกอย่างหมดแล้ว billet เสร็จหมดแล้วเหลือแค่ติดเครื่องจูนแล้วก็เช็ครายละเอียดเดี๋ยวไปรอดูในรีวิวในช่องแกแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมาก ทำเหี้ยอะไรเนี่ย มันไปเอาดูสวัสดีครับ
ซ้อมอยู่